ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเนี่ย แล้วสำหรับ part นี้ก็ มี dungeon อัพเข้าใหม่นะผมนะ อ่า ก็เป็น dungeon รายสัปดาห์นะผม แล้วก็ไม่ใช่แค่ dungeon นะผม ตัวเกมก็ยังมีการอัปเดตใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ก็ มันจะอัพในส่วนของโฆษณานะ เข้าโฆษณาออกนะครับผมนะในช่วงนี้ก็ นี่เลยครับผมถ้ากดกล่องของขวัญนี่มันจะไม่มีฟรีแล้วนะครับผม แอบ ไม่มีฟรีแบบว่าอ่า แอมเบอร์นะ ที่ว่าต้องดูโฆษณานะครับ เออตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผม ส่วนของก็รู้สึกว่ามันจะลดลงนะ อ่าให้หายไปบางอย่างด้วยนะครับ เนี่ย บางอย่างก็ต้องใช้ premium pass นะครับผม ไม่ใช่ premium pass ดิ primal pass เนี่ยครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้ครับผมมันก็จะมีอ่า เรียกอะไรอ่ะ ซัปปี้ดอปนะครับ อ่า ก็จะเป็นเหมือนอ่า supply drop ใน ARK บน พี ซี นั่นแหละนะครับ อ่านะครับผม ก็จริงๆมันอัปเดตมาสองวันแล้วนะ ผมเพิ่งจะมาทำนะผมก็ต้องขออภัยนะ ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ย เออ หลายๆคนน่าจะอัพกันไปแล้วนะ ซึ่งแบบว่ามันก็จะมีแบบว่าของมาตกนะครับผม นะตามแมปนะ อ่า ถ้าเป็นของกรอบทองนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าของดีนะครับ เออนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าเป็นผู้เล่นแบบผู้เล่นใหม่นะ อยากเข้ามาเล่นก็ บอกเลยว่าช่วงนี้นะผม เจ๋วแน่นอนนะ ฟรีนะผม โอเค ไปของที่ผมเซตไว้จะมีประมาณนี้นะผม นะ อ่าวันนี้เอายาเขียวไปด้วย ว่า ดันนี้ครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นดันระดับบูตอนเลยนะครับ อ่า แล้วก็ยังคอยมีเอแรปเตอร์มาอยู่ระหว่างทางด้วยนะ <laughs> เออนะครับ ซึ่งดันนี้ผมจะวิ่งยาวๆเลยนะครับ นี่ก็คือของที่ drop นะผมในดันนี้นะ อ่า อันนี้วิ่งยาวๆเลยนะผมเก็บเทคหลักอย่างเดียวนะครับผม อ่า เทคลองเทคอะไรงี้ไม่เอานะ อ่านะครับผมแต่ผมจะบอกจุดให้นะ โอเค เพื่อการเสียเวลาไปเลยดีกว่าครับผมไป เอาละครับเข้าสู่ดันเจี้ยนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่น ใส่ชุดให้มันเรียบร้อยดีกว่านะ เออนะครับ โอเค กันแรปเตอร์มันมาตะปบด้วยนะ วันนี้ก็เตรียมมาสองชุดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะ โอเค ปืนเทคเอาไปก่อน นะ ออกไปก่อน เอายาเขียวมาก่อน โอเคไหม อ่าเราต้องไปด้านซ้ายนะผม อันดับแรกเลยนะ นี่เลย อ่าเราจะไปเจอกับห้องเล็บยาวนะผม เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ขวา <laughs> วิ่งผิดเฉยอะไรวะเนี่ย นี่นะผม ห้องปราบเซียนนะเล็บยาวผมมาตั้งแต่ห้องแรกเลย ซึ่งผมจะกินยาเพื่อสปีดเข้าไปนะฮะแล้วก็ใส่ยุทเทคนะผม มันเคยเลย นะ ตอนนี้ก็ใกล้แตกแล้ว <laughs> ไม่ได้ซ่อมนะผม อุปกรณ์มีพอซ่อมนะแต่ไม่ซ่อมนะครับ อืม โอเค มา เดี๋ยวผมจะใช้ธนูนะห้องนี้ สำหรับใครมีปืนนะผม ใช้ปืนนะผมก็ได้นะ อ่าเป็นปืนลูกซองปืนเทคหรือว่าอะไรงี้ก็ได้นะครับผม แต่ผมว่าใช้ธนูมันจะไวกว่านะ ห้องค่อนข้างกว้างนะผม อืม โอเค เฮ้ยหยุดทำไม <laughs> วิ่งวิ่งอยู่หยุดเฉย เกือบโดนไปแล้ว โดนตบนี่เกาะแตกเลยนะครับผม อืม ห้องนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ทำให้เราเสียเกาะนะ อย่างเดียวเลย อ่ะ สองนัดพอ โอเคผมก็น่าจะเสียเวลาค่อนข้างนานนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงท้ายเลยแล้วกันนะ โอเคผมจบนะ จบห้องแรกนะ โอ้โห ห้องแรกก็กินเวลาแล้วนะครับผม แล้วก็ อื้อหือ แตกจนได้ว่าแล้ว <laughs> นะ โดนตบไปหลายทีครับผมรอบสุดท้ายเนี่ย โอ้โห อะไรกันไม่รู้ โอเค เอาน้ำไว้ก่อน ไป เดี๋ยวต้องไปห้องถัดไปต่อครับผม ห้องถัดไปโหดกว่านี้อีกเนี่ย อ่า อยู่ตั้งไหนเอ่ย อ่า ลงไปทางนี้เลยนะครับ โอเค ไป ยาเพิ่มสปีดผมหมดแล้วนะ วิ่งจนหมดอ่ะ อือหือ โอเค ด้านหน้ามีอะไรไหม มี เอ้ย มี มี เห็นสีสี แรปเตอร์แน่นอนนะผม วิ่งมาก่อนเลย ไม่ให้มันเห็น นะฮะ โอเค นี่ผมห้องถัดไปนะ ที่เราจะไปเอากุญแจ อ่า ห้องนี้เรียกได้ว่าเป็นห้องมหาโหดเลยนะครับ ใครมั่นใจเซฟนะครับผมนะ สำหรับคนที่เล่นโหมดออฟไลน์นะครับ อ่า โอเคผมก็เซฟไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะ กับห้องทูดอนนะครับผม รถเกาะนะครับผม เออลืมไปต้องกินยาตัวนี้ด้วยดีกว่า เอ้ย น่า เอ๊บ เดี๋ยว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  โอ้ย มาผมจะใช้เป็นธนูเหมือนเดิมนะครับผม ยาตัวเมื่อกี้ที่กินไปนะผมเห็นฝรั่งก็ใช้กันนะมันอ่า ช่วยลดค่าสลบนะครับผม แบบจีเลยนะ คือกัดไงค่าสลบก็ไม่ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวกินยาเขียวด้วย อ่ะ เติมน้ำไปก่อน ฟึบ นี่มาเด อืม อืม อืมอืม โอเคครับผม หมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองตัว เออผมกินลืมกินยาเพิ่มสปีดดีกว่าโอ้โห ว่าแล้วทำไมวิ่งไวแท้ อืมอย่าให้มืดเด็ดขาดนะ ยิ่งมืดยิ่งอันตรายพวกเนี้ย อืม โอเคผมจบแมตช์สองไป ไอห้องเซอรี่นะผมเล็บยาวเนี่ยมันก็มีสี่แมตช์เหมือนกับไอห้องทูดอนเลยนะครับ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยยิงไม่โดน ไอ้บ้ายิงไม่โดนได้ไง อืมอืม แมตช์สุดท้ายแล้วปึ๊บโอเคกระจุยไปหนึ่ง จัดไปเนี่ยวิ่งวนรอบๆอุ้ย ถอยหลังยิงก็ได้นะโอ้ย อือ นี่ไงพอมืดแล้วมันกัดแรงนะผมปึ๊บอ่าโอเค ติดค่าสลบเดี๋ยวกินยานี้ก่อน โอเคครับผมก็กลับมาสู่ห้องแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวทีนี้เราจะไปทางด้านขวาแหละนะครับผม อ่า ตอนแรกนี่มันล็อกอยู่ใช่ไหม เออ ผมพามาผิดอะนะครับ เออ แล้วก็พยายามจะเข้าไปอีกนะ <laughs> อุ๊ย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  แหลกมหาศาล บ้าบอ โอเค อ่า เข้าจุดตรงนี้มานี่ต้องบอกก่อนเลยนะผมห้องด้านหน้านี่ค่อนข้างโหดนะ ใครที่แบบว่าไม่มั่นใจ save นะครับผม นะ แล้วใครมีปืนเทคก็เอาออกมาใช้ได้นะครับ โอเค เอากินเนื้อก่อน ก่อนจะเข้าไป ดื่มน้ำดื่มเนื้อใจเรียบร้อยนะครับ เออ ดื่มน้ำกินเนื้อนะ ดื่มน้ำดื่มเนื้อ อะไรวะเนี่ย โอเค ก็สำหรับห้องด้านหน้านี่เป็นห้องของคาโน่นะผม คาโน่เจาะเกาะนะครับผม แบบเดียวกับทรูดอนเลยนะครับ อ่า ซึ่งก็จะค่อนข้างโหดมาก มา โอ้ย นี่ไงละ นี่ไงละ วิ่ง โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอเค ผมกินยาเขียวก่อน มันค่อนข้างกระตุกนะ เฮ้ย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  โอเคครับผม น่าจะหมดนะ ชุดแรก ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ชุดนะ หลบก่อน หลบก่อน โอ้ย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  มันติดหาง โอเค โอเค ยิงกราดไปครับผม ถ้าใครมีปืนเทคนะ อ่า ปืนเทคมันดันปิวอยู่แล้วนะครับผม อ่า โอเค รอชุดถัดไป เฮ้ย อะไรเนี่ย มาใกล้ อุ้ย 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 <laughs> บังเกิดซะใกล้เลยไอ้บ้าดิ อืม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  อืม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  โอเคครับผมเหลืออีกชุดหนึ่งนะ ชุดสุดท้าย ตรงไหนอีกวะเนี่ยฮะ เอ้ยเอ้ย โอ้ โดนอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะผม อ่า อย่างน้อยชุดเกราะแล้วก็ไม่แตกนะ อืม save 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 ได้มะเขือมาก อุ้ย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  เอ้ย ตัวนี้ทำไมมัน เอาเดียวดิ โอ้ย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 หมดยัง หมดแล้วนะครับผม โอ้โห ชุดเกราะมันจะเสียเพราะว่า อ่า แรงสะท้อนของปืนเนี่ยแหละ โอ้โห จะเสียจริงๆอะแหละ เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับผม ช็อตนี้นะ แม่ เสียดายจริงๆ ปึ๊บ ไปต่อครับผม เย้ย กระตุกอีกแล้ว โอเค ด้านหน้าอุโมงค์อีกแล้วนะครับผม อือหือ อุโมงค์นี่ถ้าใครเล่นออฟไลน์ไม่มั่นใจก็ save ได้นะผมเหมือนเดิมเลยแหละ จึ๊บ เอ้ย เอ้ย อ้าว ผ่านชิวเฉย <laughs> เออ ไหนครับ เมื่อกี้ผ่านชิวเฉย เออ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เปลี่ยน เอาออกเลย ยาหมดแล้วนะครับผม อ่า เอาเป็นปืนลูกซองมาใช้นะ ห้องถัดไป อยู่ด้านล่างนะครับผม อ่ะ เราอยู่ทางด้าน นี้นะฮะ ก็จะเป็นห้องของสามเขานะฮะ อ่า สามเขานี่ พยายามอย่ายืนชิดกำแพงนะผม นะ บอสจะเป็นในตัวปล่อยแก๊สนะครับ โอเค อันนี้มีมันเป็นห้องบอสด้วยแหละนะครับ ปึ๊บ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  จัดตัวปล่อยแก๊สก่อนเลยนะครับผม แล้วก็จัดการนะผมสามเขานะ เฮ้ย อยู่ไหนนะ นี่เรียบร้อยนะครับผมจบนะ อ่ะ ตบเนื้อทิ้งครับผม ต่อไป ต่อไป ต่อไปเลย ต่อไปเลย โอเค ลำดับต่อไปนี้น่าจะต้องมาทางนี้ไหม เอ้ยหรือผิด เออมันอยู่ในทางเดียวกันนี่หว่า ไหนดูดิ อ่ะฮะ โอเค เป็นตรงนี้นะครับ ไป ไปกันต่อนะ โอ้ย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 กระตุก กระตุกจังวะ โอเค ห้องด้านหน้าน่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ก็จะเป็นห้องออตเตอร์นะ จังไดอะ ห้องออเตอร์นี่ผมว่า เราตัดเลยดีกว่ามั้ง เพราะว่ามันค่อนข้างช้านะครับผม เนี่ย ความจะมาแต่ละชุดนะครับผม แล้วมีด้วยกันตั้งสี่ชุดอะ เอ๊บ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ปึ๊บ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 ตีไปตีไป จบแล้วนะครับผม อ่า สำหรับห้องออเตอร์ ห้องนี้ก็จะมีของเทคนะครับผมอยู่ อ่า มีกล่องเทคอยู่ตรงนี้เลย ปึ๊บ เป็นเทคหลักนะ ได้แล้ววะเนี่ย อ่า โอ้โห บูปินชุดกันหนาว เบิบกินน้ำซะก่อน เอาโอเค ก็ไม่เป็นไร อ่า ก็ไปเซฟมานะครับผม เรียกว่าอะไรก็ไม่แน่นอนนะสำหรับไอ้บอสตัวนี้นะ มันเป็นบอสนกไฟนะ เออ นะครับ ก็เดี๋ยวผมเซตของใหม่เลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมเซต เอ่อความจริงก็เซตแล้วนี่หว่า เออ นะครับ เออ เดี๋ยวเปิด quest ใหม่ อ่า พอดีนึกขึ้นได้นะผม เออ มา ปึ๊บ ยืนจุดเดิมครับผม มาไหนวะเนี่ย อืม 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 กระหน่ำครับผม ลูกซองมีแต่สองนัดนะ เอ้ย หนี เฮ้ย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  อืม ต้องคอยครับผม คอยตามด้วย อ่า มา มาข้างหน้าอย่างนี้โดน เอ๊บ เอ๊บ เดี๋ยวสามพันแล้ว เอาหนีแก มันจะกลับมาทางไหน ปึ๊บ ปึ๊บ เหลือสอง อืม เอ้ย โอ้โห นี่รู้ดีนะครับผม มาทางไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ มา ยืนจุดเดิมก่อน อืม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  ตะกี้มันผลักแล้วนะ แต่ว่า มันผลักผิดทิศนะครับผม โอเค นั่น นั่น โอเค จัดไป ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม ตรงนั้นสุดท้าย <laughs> เออ นี่ละมึง ยกไฟ แอ โอเคครับผม เรียกว่ามารอบนี้ไม่ได้เปลี่ยนชุดนะ <laughs> เออ รอบแรกเปลี่ยนชุดนะครับผม ก็กะแบบว่าจะ ใช้ชุดเดิมดูนะ อ่ะ กินอาหารก่อน โอเค โอเคครับผมก็กลับมาอยู่บ้านนะ แอบก็รู้สึกว่า ไททันผมเนี่ย อาหารนี่ใกล้จะหมดแล้วนะ คือชีวิตใกล้จะ เอ่อ สิ้นเต็มทีแล้วนะครับผมนะ เออ ก็ คงต้องแบบว่า ถ้าค่าอาหารหมดเนี่ย ก็คงต้องออกเกมนะผมแล้วเข้าใหม่นะ เหมือนเดิมเลย นะครับผม แล้วก็ นี่เลยนะครับผม เนี่ยพวก supply drop เนี่ย เห็นไหมด้านหน้านะครับ อ่า บางคนก็อ่าน Shopee นะผม Shopee drop จริงมันอ่านว่า supply นะ เออ น่าจะว่า supply นะผมถูกแล้ว แล้วก็ไททันว่าไง นี่นะผมค่าอาหาร ไล่หลอนะ <laughs> เออ มีมาตกอีกจุดแล้วเนี่ยนะครับ เออ ของที่แบบว่ามันจะได้ดีๆเลยนะ ไอจาก supply drop เนี่ยก็คือของที่มีวงแหวนสีทองนะครับ อ่า อันนี้ผมไปลองไล่เก็บมาดูแล้วนะ อ่า ของที่มีวงแหวนสีทองอ่ะ ของที่วงมีวงแหวนสีทองดิ supply drop อ่ะที่มีวงแหวนสีทองอ่ะนะครับ มันจะได้ของดีนะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะผม ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เนี่ยผม สำหรับใครชื่นชอบอย่าลืมผม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของ supply drop เนี่ย ใครอยากจะลองล่าดูก็ ลองมาล่ากันดูได้เลยนะครับ อ่า ในเกมนะ เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ